อ๋อ มันเป็นที่เครื่องเราเองอุ้ยขอโทษค่ะ
รอนิวจางเด่นมาก
ขออีกรูปนะครับหนึ่ง ได้เลยนะ ครับเชิญเลยครับ นี้นะครับ หนึ่ง อีกรูปนะครับหนึ่ง ครับขอบคุณนะครับ สนุกไหมครับ
สนุก
ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากนะน้อง
ได้
ได้รูปคู่วันนี้ถูกใจมาก
โทษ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  โทษครับหนึ่งสอง ไปรูปนะครับหนึ่งสอง นะครับ
บอกขอคู่ด้วย เอาเลยพี่เก๋เอาเลยค่ะ เออาไว้
ได้คนไหวไหม
เออาไบ
PR ไบได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้ว
เออาไบทำเองเลย เอารถ10 ล้อมาเลยลูกวันหลัง
พรุ่งนี้พี่ต้องเปลี่ยนถุงใหม่ใช่ไหมเราใหญ่
เออเอาถุงใหญ่กว่านี้ละ
ปรากฏพรุ่งนี้ไม่มี พรุ่งนี้ไม่มี
คือถุงมันเล็กไปแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะข้างล่าง
ครับเจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับ
แล้ววันนี้นะครับ
เสื้อคอลึกไปไหน
สมหวังวาเลนไทน์
แหมทีเมื่อตอนกลางวันละดึงลง เคยเรียกเนทเรียกเหนียง
เขาบอกให้เรียกเนท
เหนียงเหนียง
โอ้ thank you teacher
Thank you.
อัพแต่ใช้ไม่ได้เลย
พูดงี้ได้ไง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เห็นเราตรงนู้นหรือเปล่า
มีนกเขาคูรักตรงกลางด้วยนะ
เรื่อยๆถ้าเราจะอยู่ตรงนี้
นั่นแหละก็ไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะ มันไปไม่ถูกอ่ะ
ไกลไกลเวอร์ถ่ายไม่ได้ใช่ใช่
เออ ก็คือทางนู้นก็ไปไม่ถึงไง
ถ่ายกับใบเปล่า
ทางนู้นก็ไปไม่ถึงไง
หนึ่ง
พี่เนทเขายกมาทางนี้ละ เนี่ยทางนี้ละนั่น
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ
<laughs> เรียกตลอดเลยเนียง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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ๊ะ ไม่มีตรงกลาง เพราะว่า
มันจะบอกว่าขยายได้ด้วยใช่ป่ะเออดีจัง
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่กล้องมือถือใช่ป่ะ ไม่ชัดไปอะไรกล้องมือถือ
ต้องหา
ดูเอา
เอากล้องอื่นกล้องเขากล้องเองมันช้าน่ะ
มันไม่เข้าไปถึงเว้ยเราก็ต้องใช้แบบนี้แหละ เมื่อไหร่
โอ้ยเสียใจอกหักวันวาเลนไทน์อ่ะ
ผมเชียร์เต็มที่เลยต้องมีใต้โต๊ะฮะ
เพลินใจร้าย
เห็น
ก็วันเนี้ยเมื่อเช้าที่คุณแซวอะไรพี่เยอะๆเมื่อเช้าเนี้ยพี่จดบัญชี
อ๋อเหรอ พลาดเลยใช่ไหม
ดีมากค่ะพี่เพลินทำถูกแล้วค่ะ
ไปดูท่าเต้นเนสในไอจีผม
บอกเดี๋ยวมันจะมีรอบนึงบอกว่าหนูเลือกพิมพ์ค่ะ
<laughs> เตงต้องเอารถสิบล้อมาแล้วล่ะลูก พี่เน็ตพี่เน็ตวันนี้พี่ไบร์ทไปนู่นพี่ไบร์ทไปนี่พี่เน็ตไปนู่น <laughs> เมื่อไหร่ก็ เมื่อไหร่ก็จะได้อะ
เมื่อไหร่จะได้พบ
เออเมื่อไหร่จะได้พบกัน <laughs> นะทิพย์นะแล้วดูดิ ทิพย์ทะแยงไปนู่นพี่ทะแยงมานี่ <laughs> เออมันก็ไม่ถึงไงยืนตรงกลางอะจ้า เออคือถ้าจะสลับ นะไหนหันมาทางนี้บ้าง
แปลก
อ่ะพอหัน
หน้าเด็ก ใช่แล้ว
โอ้โหเอาโอ้โหเห็นหน้าโอ้โหไอ้ฟ้าเต็มเต็ม
ทำไมอ้าว ได้บอกป้อนแล้วค่ะพี่ฟ้า
ไอ้บ้าเอ้ย
ทำไมไม่บอกหนูก่อน ถามว่าเบอร์ขนาดนี้ ฮัลโหล
อ่ะมา
เมื่อกี้อยู่ตรงโน้นแล้วก็
เออมันมาไม่ได้ก็ไปทางนี้ต่อ
ซื้อให้หมดดูให้หมด
ไม่รู้ว่าแฟนคลับอยู่ข้างหน้าเห็นหัวหมดอะ เขาไม่ถึง ยืน จริงๆเนี่ย อ้อน อ้อนไม่ชัดทักเท่าไหร่เพราะเห็น ไม่ชัดเลยโคตรเลยโคตรชัดอะ อ้อนอะอยู่ในคลิปโคตรชัดเลย เอ้าก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะไม่รู้จะถ่ายยังไง มันไม่มีที่เข้านี่ต่อแขนแล้วนะ มันไม่มีที่เข้า เออ ไม่ดูดิเราเปลี่ยนกันสลับกันทะแยง ทิปร้องเพลงดิเมื่อไหร่จะได้พบ <laughs> ทิป เออ งามเลยจ้ะ เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
พี่อ้วน พี่อ้วนจ๋า โอเคอยู่นี่ดีเลย นี่อ้วนหนีเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
มาอะไร
เราอยู่นี่แหละ
มายัง
จ้าจ้าอย่างนี้นะ
พี่ไบร์ทมายังใกล้ยัง
เดี๋ยวหนูหลงทาง เดี๋ยวเราก็ไปเดินกันที่
ขอตรงกลางระหว่างวัยเอ้ยไม่ใช่ตรงกลางระหว่างเราหน่อย
อ๋อเราต้องไปหาคุณผู้กันก่อนเพราะว่าเราสั่งของไว้แล้วไง เขามาใช่ไหม มาอยู่ที่รถน้องไบร์ท อ๋อ ลง รถก็อยู่แถวหน้า
โอ้โห
อ้อย
รัวปืนร้อยพันกว่านัดกว่าเมื่อกี้น่ะ
อ้อยค่าจ้างเรียกให้ ไม่เป็นไรอ้อยชอบถ่ายตอนที่มันไม่มานั่นแหละ
มาโท ชอบเผลอ
ยัง
เนียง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 เลยเหรอไม่เคยจะได้ตรงกลางเลยขอรูปคู่หน่อยสิโถยังไม่ได้คู่เลย เออขอคู่หน่อยเอาตรงกลางๆหน่อยเอองั้นแหละ
ไม่สูง
ขอบคุณคร
ขอับคุณค่ะ
บ ขอบคุณนะครับ น่ารักที่สุด
ทำไมโทรศัพท์แค่นั้นต้องมีขา
ทำไมคู่นั้นมันหลับ
อ้าวต่อขามันเตี้ยคนถือ น่ารัก
เตี้ยก็หล่อ
เออดอกไม้ลงนิดนึงเออ
เตี้ยก็รัก
วันนี้ฮาน่ะ
กล้องจับไม่ทันหรือไหมโฟกัสไม่ทัน
อ่ะเนียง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 ดูกล้องนี้หน่อยเบย
เออขอด้วย
โอเคครับขอบคุณ
ขอด้วยครับ
ครับ
เริ่มจากไหนดีอ่ะ
เล็บ
เอาทางนี้ก่อนเอาทางนี้ก่อนเออไล่ๆมาไล่ๆมา
หนึ่งกล้อง
เออ
3 4 5
โหรัวเลย
จะมันจะครบไหมวะ
7 8 9 10
ต้องไปหมุนรอบ
ยิงฟันไว้ตลอดเวลายิงฟันไว้
เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะครับ
ครับผม
ข้างล่างนะคะ
ครับ
เจอกันข้างล่างนะคะ
จ้า
มาข้างล่างยังได้หลายรูปแล้ว
<laughs> ก็เหลือแต่บ้านเรานี่แหละไป
ไปพี่อ้วนพี่อ้วน
ไป ไป
พี่อ้วนอย่าทิ้งหนู
ไปเฮ้ยไปดิเขาบอกว่าให้ไปเฮ้ยไปไปสิไปอ้าว